ดิฉันก็ต้องหลบนิดนึงค่ะของแรงมากนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเจอเจอกับกิจกรรมสุดพิเศษนะคะจะเห็นว่าวันนี้บรรยากาศเราเปลี่ยนไปนะคะ วันนี้เรามาสนามทดสอบรถนะคะวันนี้เราจัดกิจกรรมสุดพิเศษนะคะก็คือในงาน Lifestyle by Isuzu V-cross สี่คูณสี่ Master All Roads นะคะ วันนี้นะคะเล็กนาโนนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะตอนนี้เราอยู่กันที่สนามทดสอบโฟวินนะคะกำลังเห็นว่ารถลูกค้ากำลังจะรอลงทดสอบนะคะ อยู่ที่วังศิลาตำบลนาสารนะคะอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ รับรองว่าวันนี้ สนุกนะคะตื่นเต้นลุ้นระทึกกันตลอดไลฟ์แน่นอนนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะเล็กขอแค่หนึ่งไลค์นะคะหนึ่งแชร์เท่านั้นนะคะอ่าตอนนี้นะคะเราดูภาพบรรยากาศนะคะลูกค้ากำลังทดสอบรถนะคะอันนี้เป็นลูกค้าเราที่ใช้จริงนะคะ เป็นลูกค้าที่ใช้งานจริงนะคะตอนนี้กำลังทดสอบรถอยู่นะคะก็จะเห็นว่าตากล้องพิเศษเราเยอะมากนะคะอันนี้เรามาให้ดูกันในส่วนของบรรยากาศสดๆกับการทดสอบรถโฟวินของเรานะคะ วันนี้ยังมีลูกค้าหลายท่านนะคะที่ต้องการทดสอบรถนะคะ พูนแล้วเหลืออะไรอีก
ใบเลยนะคะ อยากแจกมากค่ะ
พูนแล้วนะคะ
เราอยากแจกมากเลยค่ะ ตอนนี้แอดมินเริ่มร้อนแล้วค่ะ
แล้วนะคะเพราะตอนนี้แบบโอ้อากาศเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือมากเลย <laughs> มีคนตอบถูกไหมเอ่ยน้องต้นคะ
มีคน
โอ้ยังไม่มีใครตอบเลยคะ
สุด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 จัดไป
เอางี้ก็ได้ค่ะระหว่างที่เรารอลูกค้าตอบคำถามเข้ามานะคะ เล็กก็ขอฝากแคมเปญไปด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ดูบรรยากาศกับลูกค้าทดลองขับไปด้วยนะคะ ก็วันนี้แคมเปญเราเป็นตัว V-cross อยู่แล้วนะคะก็จะมีสองรุ่นนะคะที่ฝากนะคะ ก็จะมีในส่วนของตอนครึ่งนะคะลูกค้าสามารถออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะคะแล้วก็ในตัวสี่ประตูนะคะสามารถออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะคะ ยังไม่พอค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะเราก็ยังมีในส่วนของแคมเปญพิเศษให้อีกนะคะ
มีคนตอบมาแล้วครับคลองวังศิลาคุณป๋อครับ
อ๋อคุณปอนะคะอ่ะคุณปอค่ะ อุ้ยรถรถรถจะกินฉันไหมคะ มีคุณปอตอบถูกแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวรบกวนลูกค้านะคะแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะ กับ เอ็ม ซี หุ่น อวบอันแบบระยะสุดท้ายแล้วนะคะ แคปหน้าจอแล้วทัก inbox หาแอดมินด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ อ่าทีนี้เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าแคมเปญอ่ะ เรายังมีสุดพิเศษที่ให้เพิ่มอีกนะคะก็คือไม่ว่าทางรุ่นตอนครึ่งหรือสี่ประตูนะคะก็จะมีในส่วนของส่วนลดพิเศษหน้าเล่มให้อีก ห้าพัน บาทนะคะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและและ ยังมีให้อีกค่ะพี่ๆฝ่ายขายที่น่ารักของเรานะคะแคมเปญสุดพิเศษก็คือของแถมอีกมากกว่าสิบรายการนั่นเองนะคะ อืมถ้าดีมากนะคะ สำหรับแบบร่างแบบเพรียวๆแบบแอดมินนะคะหรือว่า เอ็ม ซี ของเราวันนี้นะคะรับรองใส่และผอมแน่นอนค่ะ
คุณหนูโอบอกเสื้อสวยค่ะขอได้ไหม
อ๋ออันนี้ต้องตอบคำถามให้เราก่อนนะคะว่าวันนี้นะคะกิจกรรม กับกิจกรรมที่เราจัดวันนี้มีชื่องานว่าอะไรนะคะ เป็นภาภาษาอังกฤษล้วนเลยนะคะใบแค่นี้
คุณแดงใจยศบอกว่าจะเอาตัวที่พิธีกรใส่อยู่
เอ่อได้ค่ะสามร้อยห้าสิบค่ะพี่แดงค่ะ โอนโอนบัญชีนะคะพร้อมเพย์ได้ค่ะศูนย์แปดหนึ่งนะคะจุดๆๆนะคะเดี๋ยวหลังไมค์ได้เลยค่ะ อ่า
มีมีมีใช่ใช่
แชร์นะคะ เห็นไหมคะมาอีกแล้วหนึ่งคันค่ะฉันต้องแอบให้นิดนึงนะคะ
ตามหมดเลยไหมตามหมดเลย
ลูกค้าชื่ออะไรคะ
คุณบัญชา คุณบัญชา
คุณบัญชาเหรอคะ ถูกต้องไหมคะ เอาเดี๋ยวนะคะต้องต้องให้ในส่วนของ
ใจก่อน
น้องๆแอดมินเราเช็คให้นิดนึงนะคะ
ใจก่อนก็ต้องปักกันนั้นแหละ
ว่าเป็น ท่านใดที่โชคดีนะคะ
คุณศิลวัฒน์ครับคุณศิลวัฒน์
เมื่อกี้
อ๋อคุณศิลวัฒน์นะคะ
แคปนะคะแคปแล้วก็ตั้ง inbox ด้วยนะ
แคปหน้าจอนะคะทัก inbox หาแอดมินด้วยนะคะ อ่ะยังไม่พอค่ะ
ไปดูคันส้มมาแล้วคันส้มมา
เคลียร์หน้าจอนะคะกดหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่งอันนี้คันเด็ดของเราค่ะ
รถรถ
จี เอ็ม เรานั่นเองนะคะ
ลูกค้าลูกค้า
กับลูกค้าของเรานะคะนั่งเป็นเพื่อนกันนะคะ จี เอ็ม ของเราขึ้นนั่งเป็นเพื่อนลูกค้าเลยนะคะ
พี เอ็ม ทำการแนะนำข้อมูลแก่รถลูกค้าโดยเฉพาะเลยค่ะวันนี้เราได้รั่บเกียรติเป็นพิเศษเลยค่ะ
ใช ค่ะ
นี่
ไฮไลท์ของเราเลยนะคะวันนี้นะคะลงแล้วค่ะ ขอเสียงนะคะ
พัดหนักๆหน่อย
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปเลยค่ะวันนี้สีแจ่มนะคะวันนี้สีโดดเด่นของเรามากนะคะน้องวีคอสสีส้มของเรา
ซัดพ้นมาแล้ว ซัดพ้นไม่กลับมาแล้ว
อ่าซ้อนไปเลยค่ะ
เอายืมก่อนแล้วก็ผสมของค่อยเอามา
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนี่ลูกค้าของเราโอ้โอ้เดี๋ยวแอดมินต้องหลีกทางให้นะคะ
มาแล้วครับ
ไปแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะโอ้นี่ค่ะทีเดียวผ่านไปเลยนะคะ ชื่ออะไรคะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อแดง ชื่อแดงชัยยศ ชื่อแดงชัยยศ
อ๋อลูกค้าชื่อแดงชัยยศนะคะ ถูกต้องนะคะแชร์ไหมคะน้องต้นแชร์ไหมคะ อ๋อแชร์นะคะโอเคค่ะรบกวนลูกค้านะคะคุณแดงชัยยศนะคะแคปหน้าจอค่ะแล้วทัก inbox หาแอดมินด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ ก็เห็นไปแล้วนะคะว่าบรรยากาศสนามทดสอบของเรานะคะเอาง่ายๆว่า ไม่ว่าจะเครื่องยนต์นะคะความอึดความทนทานของอีซูเราเนี่ยค่ะมีแน่นอนเพราะไม่งั้นจะไม่สามารถ ขึ้นหรือลง นะคะในทางที่แบบโอ้เป็นทั้งน้ำเป็นทั้งทรายนะคะทั้งหินนะคะคือบอกง่ายว่า V-cross ของเราพร้อมลุยมากๆเลยนะคะพร้อมลุยที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าสถาน ในตัวที่เราให้ลูกค้าทดลองทดลองขับตัวนี้นะคะทดสอบที่สนามทดสอบของเรา Isuzu V-cross ของเรานะคะ สามารถลุยน้ำนะคะได้สูงถึงแปดร้อยมิลลิเมตรเลยค่ะ มาอีกแล้วค่ะลูกค้าทดสอบรถนะคะ อ่าเดี๋ยวเราดูบรรยากาศนะคะลูกค้าลุยน้ำแล้วค่ะเราบอกแล้วว่าอีซูซุของเราลุยน้ำได้สูง นะคะ มาเลยค่ะลูกค้ามาแล้วนะคะ อ่ะดิฉันก็ต้องหลบนิดนึงค่ะของแรงมากนะคะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เอาง่ายๆค่ะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์ลูกค้าค่ะสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทดสอบรถไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะตอนนี้แอดมินกับเอ่อในส่วนของ เอ็ม ซี ทุลักทุเลมากค่ะเป็นแม่ป้าสองคนนะคะ มาค่ะเชิญลูกค้ามาเลยค่ะเมื่อกี้นะคะขอเชิญลูกค้ามา ลูกค้าน้อง ลูกค้าน้องเพลงค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าพวกลูกค้าลุยแบบขับหรือยังคะ ลูกค้าลุยสุดๆค่ะ เดี๋ยวนะคะนี่ขอพาขึ้นด้านบนก่อนนะคะ อ่านี่เราให้ดูวิวกันไปก่อนนะคะ บรรยากาศแบบดีๆนะคะ ตอนนี้นะคะแดดเริ่มหุบนะคะ
แม่ฝนเริ่มมา
ลมก็เริ่มมาค่ะไม่ทราบว่าใครปักตะไคร้ให้หรือยังคะ
ลืมแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ
ใครปักตะไคร้หรือ
สัมภาษณ์เลยค่ะ หันไปทางน้ำไม่สวยหันไปทางน้ำพี่สวย
อ่าเอาเดี๋ยวลูกค้ารองเท้าเปียกนะคะขออนุญาตนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ยอมค่ะทุ่มทุนอยู่ในน้ำให้ลูกค้านะคะเชิญลูกค้านี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพอดีเอ็นไม่ก็ลืมเจ็บไม้ให้ลูกค้านะคะอันนี้ทุลักทุเลมากนะคะเอาสดๆกันไปเลยนะคะ ไม่ทราบว่า ขอทราบชื่อนิดนึงได้ไหมคะ
ชื่ออภิสิทธิ์ครับ
อภิสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อบ๊อบ
ชื่อบ๊อบนะคะ ตอนนี้ใช้ V-cross รุ่นไหนอยู่คะ
อ่า V-cross สี่ประตูสี่คูณสี่
อ๋อสี่คูณสี่นะคะ อ่า และไม่ทราบว่าลูกค้าใช้งานรถคันนี้มานานหรือยังคะ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่านะคะ มีความรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ขับดีสมรรถนะดีครับช่วงล่างแบบ
อ๋อ
อ่าปกติสี่คูณสี่ไม่ค่อยได้
อ๋อค่ะ
ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าหลังจากที่ลูกค้าทดสอบรถเมื่อกี้ค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะณสนามทดสอบของเรา
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ลงไอหินแบบนี้
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
ลุ้นไหมคะ
ครับ
และแล้วก็ โอ้เหยียบมิดเลยไหมคะ
ใช่ครับ
เอออันนี้ทดสอบกี่รอบคะ
รอบเดียว
อีกสักรอบไหมคะ เดี๋ยวหนูไปด้วย <laughs> ลูกค้ามีการ <laughs> นะคะ ไม่ไปดีกว่านะคะ แล้ว
ลูกค้าลูกค้าบอกว่า เอ็ม จี ถ้าผอมวันนี้จะพาไปด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูขอเวลาสักสองปีเดี๋ยวหนูลดทุนให้นะ <laughs> นะคะอ่าถ้างั้นรบกวนขออีกสักคำถามหนึ่งอะค่ะแม้ว่าไม่ทราบว่าเหตุผลอะไรที่ลูกค้าถึงเลือกใช้อีซูซุของเราคะ
ครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อไม่ทราบว่ามีเหตุผลอะไรบ้างคะ
เออ ใช้มาแต่รุ่นพ่อแล้วครับอีซูซุรุ่นไอ
อ๋อ
คันเก่าก็อีซูซุสองคัน
ค่ะ
ครับ <laughs> ก็เลยชอบอีซูซุ
อันนี้คือคันนี้ขับไว้ลุยไว้เที่ยวหรือว่าใช้ทำงานคะ
ใช่ครับ ขับทางไกลครับไม่ใช่
ขับทางไกลนะคะ มีทุกข์อะไรบ้างไหมคะ
น้อยมากส่วนมากจะทุกของ
น้อยนะคะ
สัมภาระ
อ๋อ
นิดหน่อยครับ
ค่ะ ก็อย่างนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลย เดี๋ยวเรามีของรางวัลน่ารักน่ารักให้นะคะ ขอหมวกหนึ่งใบค่ะ เมื่อกี้น้องต้นอยู่ไหนเอ่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามีการมอบหมวกให้นะคะอ่าเดี๋ยวน้องต้นกำลังเอามาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวมอบหมวกลูกค้านิดนึงนะคะ วันนี้ ลูกค้าขึ้นไปทดสอบรถกับเรามานะคะ ขอหมวกนิดนึงนะคะ อ๋อ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่า เมื่อกี้เราก็ได้ฟัง
น้องเอน้องเอสัมภาษณ์หน่อยนึงเดี๋ยว
อ่ะ
โกจุนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อ เดี๋ยวมีอีกท่านหนึ่งนะคะ อ่า มีอีกท่านหนึ่งนะคะ
น้องเออ่ะ
ได้ค่ะ อันนี้เพราะว่าลูกค้าเราทดสอบเยอะมากนะคะงั้นก็รบกวนสอบถามด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
สลาวุธครับ
สราวุธนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ครับ เอครับ
อ๋อ พี่เอนะคะหรือว่าน้องเอหรือน้องหนูก็ไม่รู้นะ
ครับ
<laughs> อาจจะเรียกกัน หนูหนูทำเนี่ยหนูเรียกพี่เอดีกว่านะคะ ไม่ทราบว่าพี่เอใช้รถคันนี้นานหรือยังคะ
ปีหนึ่งปีเดียว
ปีเดียวใช่ไหมคะ
ครับปี
ใช้ตัวไหนอยู่คะ
ตอนนี้ใช้ V-cross
เป็นสี่ประตูหรือว่า
สี่ประตู เซต พี
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าเมื่อกี้พี่ลงทดสอบแล้วใช่ไหม
ลงแล้ว
ขับแล้วขับเองเลยไหมคะ
ครับ ขับเองฮะ
ขับเองเลยรู้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับสนามทดสอบของเราวันนี้
ก็สนามก็ ดีครับได้มันมีหินที่มันไหลได้
อ๋อ
ครับแล้วก็ส่วนตัวรถก็ดีครับ
ตื่นเต้นดีไหมคะพี่ ลุ้นไหมคะหนูอยู่ข้างนอกที่หนูหนูลุ้นแทนหนูลุ้นทุกคันเลย
ลุ้น ลุ้นไหม ลุ้น ลุ้นไหมก็เคยใช้อยู่
อ๋อเคยใช้เคยขับวิบากอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะก็เร็วลูกค้าก็จะชิวๆมากไงคะ
ใช่ครับ
แล้วไม่ทราบว่า เหตุผลที่พี่เอกจะเลือกใช้อีซูซุเนี่ยค่ะมีเหตุผลอะไรบ้างคะ
คันเดิมก็เป็นอีซู
อ๋อเราเป็นลูกค้าเก่าที่เรารัก
อ่าครับใช่
รักในแบรนด์ของเรามากนะคะและใช้กับเราตลอดเลยนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอกมากเดี๋ยวเรา
ครับ
เอาหมวกให้ลูกค้าด้วยนะคะ มีเสื้อแล้วเราให้หมวกด้วยขอบคุณนะคะพี่เอกขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
มีผู้หญิงไหม
นี่ ค่ะ ได้ค่ะอ่ะเอาง่ายๆนะคะเมื่อกี้เราก็ทดสอบไปแล้วนะคะทดสอบไปแล้วนะคะ
เอาเอาเอาไปขึ้นดอย
อ่าท่านเดี๋ยวขอเชิญอีกครั้งค่ะมีลูกค้าท่านหนึ่งของเรานะคะเมื่อกี้ทดสอบนะคะยินดีให้เราสัมภาษณ์นะคะนี่สัมภาษณ์สดไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ พี่หันหน้าทางกล้องให้หนูหน่อย หนูยืนกับพี่แล้วหนูเตี้ยยังไงก็ไม่รู้
ก็ผมอยู่ที่สูง
อ๋อพี่อยู่ข้างๆหนูได้ไหมหนูมิดเลยอ่ะ อุ้ยให้หนูอยู่บนนะคะจะดีเหรอคะ ค่ะเออขอทราบชื่อพี่นิดนึงค่ะ
ชื่อเรวัตครับ
อ่ะคุณอะไรนะคะ
เอาชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อจริงก็ได้ค่ะ
เอาชื่อเล่นดีกว่าชื่อวัดชื่อวัดชื่อวัด
อ่ะชื่อ
ที่ตกใจคุณเรวัตเพราะว่า
หนูตกใจค่ะบอสหนูก็ชื่อเรวัตนะคะ บอสบอสหนูก็ชื่อเรวัตนะคะอ่าไม่ทราบว่าชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อวัดครับ
อ๋อชื่อวัดนะคะอ่าไม่ไม่ทราบว่าพี่ใช้รถคันนี้นานหรือยังคะ
มาปีกว่าครับ
ปีกว่าเหมือนกันนะคะไม่ทราบใช้เป็นรุ่นไหนอยู่คะ
ก็
ตัวสี่ประตูหรือว่า
อ๋อโฟวินตอนครึ่ง
อ๋อโฟวินตอนครึ่งนะคะ
ครับ
อ่าเมื่อกี้ที่พี่ขับทดลองขับแล้วถูกไหมคะขับเองเลยไหมคะ
ขับเองครับ
มีความรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดูเลยมัน รู้สึกว่าระบบมันให้ตัวดีแล้วก็มันท้าทายดีด้วยและอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับมารายการไม่ลองไม่รู้อะ <laughs> ก็ตอนแรกก็ตอนแรกในใจก็จะได้หรือไม่ได้แต่เห็นก็ว่าเออเขาลงกันหลายคนเราก็มาแล้วยังไงก็เหมือนเขาทุกอย่างไง
ตาถ่ายดีฮะ อ๋อค่ะ อันนี้ชอบไหม ใช่ค่ะ
แต่ก็ลองดูต้องลอง
ต้องลองค่ะ แต่หนูไม่กล้าขึ้นนะคะหนูลองข้างล่าง <laughs> หนูตื่นเต้นค่ะ นะคะ
ผมก็ตื่นเต้นเลยนะไม่เคยวิ่งถนนแบบนี้ครั้งแรกนะครับส่วนมากจะใช้ก็ในสวนปาล์มในสวนที่มันไม่เคยแบบนี้เออเลยก็อยากจะลองเป็นประสบการณ์ไว้ถ้าเราถ้าเราเจองานจริงๆเราจะได้รู้ว่าเออเราเคยลงแบบนี้แล้วไง
อ๋อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอบ อ๋อค่ะ ถ้ารอบหน้าเรามีใหม่ไหมคะ
มาครับ
อ๋อ นี่แฟนมันเทของเราเลยนะคะ แล้วก็ หนูขอถามอีกสักคำถามหนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใช้อีซูซุค่ะมีเหตุผลอะไรบ้างคะเหตุผลอะไรถึงเลือกใช้ของเรา
ก็ ตามที่ว่ามีพี่อะไรเขาแนะนำว่าเออลองลองลองดูตัวนี้อีซูซุดูว่าเขาเป็นยังไงไงผมก็เลยใช้
ค่ะ ค่ะ
คือลองแล้วก็มาตกลงซื้อ
ค่ะ
หลังจากซื้อแล้วก็โอเคตามที่เขาพูดจริงๆและผมได้ขับได้สัมผัสกับมันก็โอเคเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ โอ้พี่วัดก็มาร่วมสนุกกับเรานะคะ
ประทับใจไหมคะมา
ค่ะอะไรนะคะ
รู้สึกประทับใจไหมนะคะ
อือหือประทับใจมากค่ะ แค่ชื่อหนูก็ประทับใจแย่แล้วค่ะ <laughs> มีการสะดุ้งนะคะ เมื่อกี้พี่มีการบอกชื่อจริงนะคะ ก็ขอบคุณพี่วัดนะคะ ที่มาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมทดสอบรถกับเราที่สนามจริง แล้วก็
ครับ
ยังให้สัมภาษณ์อีกนะคะอันนี้หนูให้เป็นที่ระลึก
ครับผม ครับ
หนูให้เป็นที่ระลึกนะ มีเสื้อแล้วต้องมีหมวก
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ